วงการตลกไทยเศร้า สมาคมศิลปินตลกโพสต์ข่าวเศร้าหลัง บังเจี๊ยบ มิสเตอร์บีนเมืองไทย ตลกชื่อดังได้เสียชีวิตลงแล้วเหล่าชาวเน็ตแห่แสดงความเสียใจ เกิดข่าวเศร้าวงการตลกไทยอีกแล้ว ในปีนี้เมื่อล่าสุดเพจ Facebook แฟนเพจสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงการจากไปของอีกหนึ่งตลกชื่อดังของไทยคือ บังเจี๊ยบ มิสเตอร์บีนเมืองไทย ระบุว่า ทางสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย ได้ดำเนินการช่วยเหลือครอบครัวของบังเจี๊ยบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และละหมาดในวันนี้ สิบห้านาฬิกาและก็ดำเนินการฝังตามพิธีของศาสนาอิสลาม จึงแจ้งให้สมาชิก และผู้ที่จะไปร่วมงานได้ทราบ พร้อมปักหมุดไว้เป็นที่เรียบร้อย คลิกดูแผนที่ ซึ่งหลังจากโพสต์ลงไปนั้นก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นแสดงความเสียใจ ต่อการจากไปของบังเจี๊ยบ ในครั้งนี้พร้อมยังมีผู้แชร์ต่อโพสต์ดังกล่าวอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวถือว่าเป็นข่าวเศร้าส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้